จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ฉันนางจันเพ็ญทวีนำสิมาแนะนำสวนไผ่หวาน
ชื่อสวนไผ่อิหยังน้อ
เอ่อ ชื่อสวนไผ่กับสวนไผ่กระรอกด่อนฉายา
อืม
เพราะว่า
ฉายาเป็นฉายาแม่บ่
จ้า เป็นฉายาแม่นี่ล่ะก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาตัดกิ่งก็สิเอาฝุ่นมาใส่ฝุ่นกับฝุ่นขี้ควายในคอกบ้านเฮานี่ล่ะ
อา ครับ
เริ่มออกหน่อหลายแล้ว
อืม อะ
ตะไคร้ก็งามแล้วบัดนี้ก็สิพุละเดือนธันวาพุละสิสับหน่อไปกินน่ะ มันเป็นหน่อไม้หวาน
อืม อันนี้ปลูกมาโดนปานใดแล้วครับ
ปลูกมาได้ห้าเดือน ครบห้าเดือนเมื่อวานเนี่ย
อืม เริ่มปลูกเดือนใดน้อแม่
อันวันที่สิบสามพฤษภา
ครับ
แม่ได้มาปลูกเอาลงดินกับลูกซ้ายเนี่ย
ครับ
นี่ล่ะพอตาได้ห้าเดือนแล้วมันสิแตกหนอออกมาสิก็มาตัดกิ่ง ตัดกิ่งแล้วก็ทำความสะอาดข้างล่างให้มันดูแปลนดูดี
อืม ครับ อา
มันก็สิเอาฝุ่นใส่มันน่ะเอาฝุ่นใส่ให้มันหนอเกิดหลายๆ
ครับ อืมฝุ่นนี่เอาฝุ่นอิหยังใส่
ฝุ่นฉี่ควายบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่แม่
ปุ๋ยกันใส่บ่แม่นเหมือดสองกิโลหนึ่งหรือประว่าไอ้อีพ่อเอามาใส่แม่
อ้าว บ่
จ้า
อืมอันนี้ปลูกจักต้นครับ
นั่นล่ะ ปลูกสามสิบสี่ต้น
อืม คือปลูกน้อยแท้แม่
เพราะว่ามันเป็นสวนทดลองก่อนลองผิดลองถือกันคันคันมันได้มีตลาดจำหน่ายอีหยังแม่เสียวออกไปขายนะคะมันได้ราคาดีก็สิไปขยายเป็นสองร้อยต้น
อื ม อื
อืมนะ
มอันสองร้อยต้นสิปลูกนี่ปลูกอยู่ไสครับ
สิไปปลูกอยู่ทงนาสิไปเฮ็ดให้มันหลายขึ้นกว่าเก่าคันมีตลาดอ่ะ
อืม อา <chuckles> อันมื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดอิหยังแม่
มื้อเนี้ย
แม่น
แม่ก็มาตัดกิ่งทำความสะอาดแล้วให้มันออกหน่อหลายๆ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำบ่ค่อยได้หดปานใดดอกมันเป็นหน้าฝน
ครับ อา
หน้าฝนบ่ค่อยได้หดสิดูแลว่าหญ้ามันสิเกิดน้ำพื้นนี่ส่ำใดให้มันให้มันแปลนไว้
ครับ
ก็เฮ็ดไปเนี่ย
อัน แล้วอันทางหลังนั่นบ่ออิหยังครับ
โอ้เนี่ยบ่ออันเลี้ยงปลานิลตรงเนี้ยเนี่ยเลี้ยงปลานิลฟังพุ่นนั่นเลี้ยงปลาเข็ง
ครับ อืม ครับ อันเลี้ยงจักโตแม่
เลี้ยงสามร้อยฟังละสามร้อยเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่แล้วเมื่อประมาณสามนิ้วนี่ละ
ครับ
อืม
อืม
ตักเบิ้งแล้ว ตักเบิ้งแล้ว
เดี๋ยวเอาไปป่นแล้ว
ได้ไปปนสองสามเทียแล้วแม่นปลาเข็งมันปลาเข็งมูมูตัวใหญ่ๆเนี่ยบ่อฟังนี่บ่อปลาเข็ง
อื ม ครับ ครับ
เนี่ยฟังนี่บ่อปลาเข็งตัวใหญ่แล้วล่ะอืมมาฟังพี่เนี่ยกำลังเริ่มทำความสะอาด
ดูแลยากบ่แม่
กาบ่ค่อยยากเด้เพียงแต่เฮาเบิ่งว่ามันออกหนอหลายส่ำใดคันมันออกหนอหลายๆที่ก็ตัดกิ่งสิเหรอน่ะ
อื
ตัดกิ่งออก
ม ครับ
ทำความสะอาดออกเนี่ยนะ
อา อันนี้อันนี้
แต่ว่าวางนี่ต้องวางให้เป็นระเบียบ
ครับ
ยามนั้นเฮาเก็บมันสิเก็บได้ง่าย
อืม
มันได้ดูแลได้ง่ายขึ้น
ครับ
ตะไคร่นี่ผู้ใดสนใจมาซื้อเด้อเนี่ย
อา ขายจั่งใดน้อนี่
สิบหัว สิบหัวห้าบาทยี่สิบหัวสิบบาท
อา ราคาพื้นบ้านเนาะ
แลนราคาบ้านเฮาเนี่ยล่ะเนี่ย
อืม
แม่ก็มาตัดจังซี่ล่ะเนี่ยอืมดูแล ดูแลออกให้มันได้นอขึ้นหลายๆนี่กำลังขึ้นกำลังขึ้นมาใหม่อีก
อืม อันนี้ อันนี้บ่ได้ บ่ได้สับ อันเอาไว้เฮ็ดหยังครับ
เอาไว้ให้มันไอ้รอเลี้ยงไปอีกให้มันมีนอน้อยขึ้นมาอีกเนี่ยจงไว้เนี่ยเนี่ย
อื ม ก็
จงไว้ก้อละก้อละห้าหกอันเนี่ยมันขึ้นมาใหม่
ก็คือแบบบ่ทันได้สับเนาะ
แมนผู้ละปีใหม่ผู้หลังค่อยสิซับ
อืม อันนี้ก็คือจงหน่อมันไว้
แม่จงนอมันไว้เพราะว่ามันได้แค่หาเดือนหนึ่ง
ครับ
มันได้ผู้ละ
มันทันได้พอสับขายว่าซั่นเถาะ
แมน
อืม หน่อใหญ่แท้ล่ะนี่
อืม
มีฮอดบักหอย
เออบักหอยก็เอาไปกินแล้วล่ะกรอบดีดี
ครับ
บักหอยน่ะมันเป็นบักหอยเชอรี่ผสมบักหอยน้ำมันเลยกรอบมันเลยกรอบมันเลยแซ่บ
ครับ
อืมนี่กำลังขึ้นไหมอ่ะมึงนี่แหละต้องเอาออกต้องเอาออกให้มันขึ้นไหมยังซี่เนี่ย
อืม คันบ่เอาออกมันสิบ่หน่อใหญ่แม่นบ่
มันมันบ่นอใหญ่แมน
อืม
นี่ล่ะแม่ก็เลยต้องมาตัดออกซี่ล่ะ
อันผู้ใดเป็นผู้ริเริ่ม อั่น พาปลูกแม่
ลูกชายแม่ไปเอามาพุ่นน่ะจังหวัดอุดรพุ่นน่ะเอาพันมาเอามาสามสิบกว่าต้น
บ่ อืม
ว้ายเอามาที่แรกแม่กับไข่พุ่นละเอามาที่แรกแม่ไข่เลยแม่
อืม
เขาเอาไผ่อย่างมาเนาะเอามาหกสวนหมดเด้
เออ
บัดนี้บัดพอตามาเห็นนอเห็นอย่างมันออกแล้วว้ายกันดอกได้ได้กินนอเขาย้ำให้กินกับแซ่บเด้มันเป็นหน่อไม้กินนั่น
โอ้ยำ ยำได้พร้อมบ่
ครับย้ำได้ป่ะ
อันนี้กินสดสดเลยบ่
แมนเดี๋ยวขันย้ำสับนอสิย้ำให้สุกินให้เบิ้ง
อืม ครับ
แกงกับแซ่บ
ครับ
บ่ได้ต้มน้ำเอาถิ่มขึ้นหน่อไม้บ้านเฮาเด้
อา
อืม
มันบ่มีสารไซยาไนด์แม่นบ่
แมนแมนมันมีสารไซยาไนด์เนี่ย
อา กรดยูริกก็บ่มีบ่ขม
แมนเนี่ยก็ตัดออกสิล่ะมันให้มันมูนี่มันได้ขึ้นมาใหม่เนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นนองจ้ะ
ครับ อืม
อืมมันขึ้นนองสิล่ะเนี่ยก็ดูแลบ่ค่อยยากดอกมาเดียขันมันนั่นหลายก็นี่ก็สิหาเสียกมาผูกหาเสียกมาผูกให้มันยึดกันไว้มันน่ะ
อ่า
มันเข้า
เพื่ออิหยัง เพื่ออิหยัง บ่ให้มันล้มแม่นบ่
เพื่อบ่ให้มันล่มให้มันเป็นคล้องอาดลาดเลย
โอ้ยของอาดลาดว่าซั้น
เออมันเป็นคล้องอาดลาดเลยพุ่นมีคันมีบันใบกะเพราที่ยังดีแน่
อา
ไม่แต่ใส่ผัดใส่หยัง
อ
อืมืมาเดี๋ยวต่อไปพุ่นก็สิเฮ็ดเลี้ยงไก่พันไข่โอ้ลกหญ้าออกให้เราจังน้อยเกิน
ม อืม ครับ
เพราะว่าฝนตกซะแล้วหญ้าน้อยๆแน่ๆเกิด
อืม
เกิดมันเกิดขึ้นเขาก็ลกออกสิละ
ครับ
ออกไปสิละ
โอเคแม่ เอาฝากช่องให้แหน่
ฝากช่องอัน Tour on the way
จ้ะ
จ้าฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้า
อ่า ทางช่องทางใด YouTube
ช่องช่องของ YouTube
Facebook
Facebook เด้อจ้าเด้อ
แล้วก็ช่อง TikTok
ช่อง TikTok
โอเคครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จ้า